สถานการณ์วันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยแต่ว่าประเด็นก็พอใช้กันมากๆเข้าเนี่ยมันก็เกิดปัญหาวิกฤตขึ้นในประเทศไทย ไอ้วิกฤตมันไม่ได้ส่งผลแค่อย่างที่เราทราบกันนะครับ หลายท่านก็ อาจจะรู้หรือไม่รู้ในเมืองหลวงใหญ่ๆน้ำท่วมเนี่ย ไอ้สิ่งพวกนี้ไปอุดตันตามท่อเยอะมากไปถุงบางๆเนี่ย จนหลายประเทศในแอฟริกา เขามีกฎหมายห้ามเลย เดี๋ยวผมพยายามทำคลิปให้ท่านดู มีบางประเทศแอฟริกาเล็กๆ
รัฐบาลนะคะ มีนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะร่วมมือกันนะคะในการที่จะแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกซึ่งปัจจุบันนี้เป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยนะคะโดยการจัดทำโรดแมปในเรื่องของการจัดการขยะพลาสติกพ.ศ. 2561 ถึงพ.ศ. 2573 นะคะตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อ 17 เมษายน 2562 นะคะซึ่งทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชานะคะก็ได้มีการหารือนะคะในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนและก็ผู้ประกอบการไปเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วนี้นะคะในเรื่องของการที่เรา จะงดใช้หรืองดให้ถุงพลาสติกนะคะใน ส่วนแรกก็คือในที่ห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ต่อมาเนี่ยรัฐบาลก็ได้มี มติเห็นชอบนะคะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2562 เนี่ยมีมติเห็นชอบในเรื่องของกลไกการขับเคลื่อนการงด ให้ถุงพลาสติกในศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะและรวมทั้งร้านสะดวกซื้อนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 เป็นต้นไปนะคะเราจะมีการขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะคะซึ่ง ภายใต้การขับเคลื่อนกลไกตรงนี้นะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้มีการประชุมชี้แจงนะคะทำความเข้าใจและก็รับฟังความคิดเห็นนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนะคะรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะดำเนินมาตรการตรงนี้ให้มีประสิทธิภาพนะคะโดยลักษณะของการดำเนินการก็คือเรามีการจัดรถโชว์นะคะในทุกภูมิภาคนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะคะที่เราจัดในภาคเหนือนะคะก็จะเป็นโซนในภาคเหนือทั้งหมดนะคะที่จะ